นิ่มบุญสืบขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวรอดนตรีสักครู่เดียวนะฮะก็ยังว่านะครับเมื่อตอนเย็นฝนมันทำท่านะครับ อะไรต่างๆ นานาเทคนิคเราก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นแชมป์ใหม่ทองคำอ้าวคุณเคนสองแควครับเชิญเลยครับ
ครับผมก็
ครับอ้าวสัมภาษณ์ได้แชมป์ตอนไหนอะไรยังไงครับ
จริง ๆ พี่นิ่มเนี่ยเขาอยู่ในวงการมานานแล้วนะตั้งแต่ผมเด็กๆ
ครับ เหรอเออ
เอาเมื่อก่อนเขาอ่าใช้ชื่ออะไรระพิน
ชินราชครับผม
พระพินชินราชก่อนนะครับ
อ๋อเปลี่ยนมาหลายชื่อนะครับ แฟนๆงงเหมือนกันนะเนี่ย
นักร้องหลายชื่อ
ครับ แล้วก็มาประกวดไมค์ทองคำนะครับอ่าก่อนหน้านั้นก็ไปขึ้นเวที
ครับ
84 ปีลูกทุ่งไทย ร้องเพลงในร่องเสียงของระพินภูไทยเล่นเอาซะแบบคนตกใจอ่ะพี่นุแบบเป็นคนที่เสียงเหมือนระพิ
ครับ
เหมือน
นมาก
เหมือนมากเลยเหรอ
เหมือนมากเดี๋ยววันนี้
ไม่มากหรอก
วันนี้จะได้ฟังวันนี้จะได้ฟังนะครับ แต่วันนี้พี่นิ่มบอกว่าอยากจะอ่าร้องเพลงของครูสุรพลด้วย
ครับผม
อ่าอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ลำลึกคุณครูผู้เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทเสียงเพลงนะครับ
ครับ
อ้าวสาวพร้อมแล้วมาได้เลยนะครับ
พร้อมไหมครับ ไม่เป็นไร ถ้ายังไม่พร้อมเราก็คุยกันไปก่อน
ครับ
นะพี่นิ่มล่าสุดนี่ที่ประกวดไมค์ทองคำเล่าประสบการณ์อะไรให้ฟังหน่อยครับ ว่าไปประกวดอ่าเพลงอะไรแล้วก็ชนะด้วยเพลงอะไร
ก็ประกวดออดิชั่นก็รักน้องพร
เพลงอะไรนะ
รักน้องพร
รักน้องพรอ๋อครับ
ไม่เคยร้องเลย ต้องไปท่องเนื้ออยู่ข้างนอก ทีมงานเรียกเข้านะเข้าห้องเลยตอนนี้
ครับ
แหมหวังว่าเอออยู่ข้างหน้าสิบห้าคนสบายแล้วท่องในใจ
ครับ
นั่งมาถึงห้านาทีลุงนิ่มขึ้นเลย
โอ้ ขนาดพูดยังเหมือนละพินนะฮะ
เอ้านี่เขาทันละพินนะเขาเป็นโคศกรุ่นพินศรีวิชัยนะ
ใช่ใช่
อ่าแล้วยังไงครับ พอรอบต่อ ๆ ไปแล้วชนะเลิศตัดเชือกเนี่ย เอาเพลงอะไรไปร้องครับ
คนสวยใจดำครับผม
โอ้โห
เดี๋ยววันนี้ร้องไหมครับวันนี้
ร้องครับผม
โอ้ ดีมากครับ
วันนี้ร้องคือถ้าหลับตาเนี่ยนึกว่าละพินมาเลยนะพี่นุ อ่าถ้าพร้อมดนตรีเราก็จะอ่าฟังน้ำตาจากโทก่อนครับ
น้ำตาจ่าโทใช่ไหมครับ เอาเชิญเลยครับ
ขออนุญาตอีกครั้งได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็สาแก่ใจซาบซึ้งตวงในอกเรา โบราณท่านว่า บรรดาช่าง สารงูเห่า อีกทั้งข้าเก่าเมียรักท่านเปรียบไว้นาอย่าได้วางใจ เช่นดังตัวผม ต้องตรมดวงใจสุดท้อง เมียรักที่เคยกอดนอน ต้องมาหนีจรจากไป ลืมผัวทิ้งลูกถูกฝังคิดโคบชูใหม่ เมียเอ๋ยทั้งเลวหรือร้ายผีป่าหรือร้ายสิงใจแม่นา ลืมน้ำพริกผักกินไตปลา เจ้าลืมแม่กินปลาลา เจ้าลืมกระทังปลายาง เจ้าไม่ทวิน จึงโบยบินคิดอื่นปีกห่างอำลาผัวไปไกลห่าง ทิ้งลูกร้องครางเสียแทบขาดใจ กินสุขกันเถิดนา แม่นางโมราใจสองชาตินี้ไม่ขอไปปอง ให้มามัวมองต่อไป สงสารแต่ลูก ต้องมาคำครวญร้องไห้ ลูกเอ๋ยแม่จากเจ้าไปพ่อยังเยี่ยมได้นะลูกยา ถึงแม่พ่อมียศจ่าโทสองบังไม่ใหญ่ไม่โต เจ้าไม่ต้องกลัวหน่อยหน้า พอจะส่งเสียให้เจ้าได้รับการศึกษา ต่อไปในภายภาคหน้า เจ้าจะได้มีวิชาติดตัว สิ้นชาติขาดกัน ตั้งแต่วันนี้เถิดนา นางหญิงใจสามชั่วช้า เยี่ยงนางโมราคาผัว ไม่เคยนึกจิต ชอบชิมรสกามมามัว จนลืมรักลูกรักผัว น้ำใจแสนชั่วผัวเดียวไม่พอ ขอบคุณมากครับ เสียงปรบมือมากครับผม
เป็นเป็นเพลงของครูสุรพลที่ร้องเสียงนพิน <laughs> แปลกดีนะ ก็อีกรูปแบบหนึ่งนะพี่อ่ะมาข้างหน้าหน้านิดหนึ่งนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเพลงแบบพี่นิ่มเนี่ยต้องเป็นแบบเพลงฟังเลยเนาะไม่ต้องมีอะไรเออแบบฟังกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเพลงแบบเป็นเพลงเอกของศิลปิน